สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับเพจ Eat Play Rove นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มั่งนะ วันนี้นะเราจะมารีวิวพัดลมนะ พัดลม สำหรับแคมปิ้งเนี่ยหน้าเป็นไอเทมสำคัญสำหรับหน้าร้อนนี้นะ คือตัวนี้จะเป็นพัดลมยี่ห้อ Bonitare นะ คือถ้าอ่านไม่ผิดก็คือ Bonitare มันจะมี2สี มีสีดำกับสีเหลืองนะ ตัวนี้ก็คือมีแบตเตอรี่ในตัวความจุอยู่ที่ 12,000 มิลลิแอมป์นะ แล้วก็คือเราสามารถใช้มันเป็น power bank ได้ด้วย เวลาชาร์จไฟ เขาจะมีที่ชาร์จไฟมาให้ ที่ชาร์จไฟอันเนี้ย ก็คือจะชาร์จไฟบ้านใช้ 220 โวลต์นะ เป็นชาร์จไฟ 220 โวลต์ จะมีรูเสียบอยู่ข้างนี้ รูเสียบมันจะอยู่ตรงนี้นะ เป็นที่ชาร์จไฟบ้าน ก็คือชาร์จไฟปลั๊ก 220 โวลต์ ความเร็วพัดลมอยู่ที่ 1,300 รอบต่อนาทีนะ แล้วก็การใช้ไฟของตัวนี้ก็คืออยู่ที่ 15-30 วัตต์ พัดลมน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 3 เน็ตเวทนะ อยู่ที่ 3.3 กิโล แล้วก็ปุ่มมันที่ใช้งานมันจะอยู่ตรงนี้ ก็คืออันนี้เป็น off กับ max ก็คืออันเนี้ยคือหมุน มันไม่ได้มีระดับบอกเลย มันอยู่ที่ว่าเราจะหมุนไปที่เท่าไหร่นะ ก็คือ ก็เนี่ยคือถ้าเกิดเราชาร์จไฟเต็มมันก็จะขึ้น 5 ดวงเนอะ แล้วก็ อันนี้ปุ่มก็คือหมุนปรับระดับแบบ อิสระแล้วแต่ตามใจชอบ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถใช้มันเป็น power bank ได้ ก็คือเราสามารถ เอามันมาชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วย อันนี้หยิบมาเป็นที่ชาร์จนาฬิกานะ และที่สำคัญคือเขาบอกว่า มันสามารถกันน้ำได้ด้วยนะ แต่คือปกติเราไม่ได้เอามันลงไปเปิดในน้ำอยู่แล้วนะ เราเห็นคลิปรีวิวที่เขาทำไว้ที่ร้านมันจะแบบ เขาเอาสายยางฉีดเลยเว้ย แล้วก็คือ มันไม่พัง แต่ก็คือไม่มีใครเอามันไปเปิดในน้ำอยู่แล้วนะ อาจจะแบบทนฝนอะไรอย่างเงี้ย แบบ ฝนสาดหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือ แต่เราต้องปิดจุกมันด้วยนะ ปิดจุกมันให้สนิทนะ ไม่งั้นมันจะแบบ ก็คงน้ำไม่เข้าอะไรเงี้ย กดปิวอะ แรงอยู่เด้อ อันนี้คือเปิดแรงสุดนะ มันจะค่อยๆแรงขึ้นมานะ ไม่ได้แบบว่าเปิดแล้วแรงเลย เหมือนแบบเปิด1 2 3อย่างนี้นะ ถือว่าโอเคอยู่นะ แรงแรงอยู่นะในระดับพัดลมที่แบบมีแบตเตอรี่ในตัว แล้วว่าน่าจะแรงแรงกว่า แล้วก็ใบพัดเขาเป็นเหล็กนะ คือเรื่องทนเนี่ยคิดว่าน่าจะทนแน่นอน ส่วนวิธีปรับระดับก็คือมันปรับได้แค่ มันก็คือหมุนเอาตรงเนี้ย นะ คือส่ายซ้ายขวาไม่ได้นะ คือได้แค่บนล่าง ถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อได้เนอะตามร้านแคมปิ้ง outdoor ต่างๆเนอะ นั่นแหละ แต่เราอ่ะได้มาจากแคมปิ้งเอา แคมป์วันหนองแขมเนอะก็ไปหากันได้ 2,690 บาท อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มั่งนะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเนอะ จะได้มีแจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปใหม่ๆถัดไปนะว่าจะมีอะไรมารีวิวอีกหรือว่าพาไปเที่ยวที่ไหนเนอะ